またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ถ้าอยู่ในห้องนี้เป็นเวลาครบ50 ชั่วโมงแล้ว ประตูจะเปิดออกให้ไปต่อได้ ขอให้รอกันอยู่ที่นี่
โถ่เอ้ย ต้องติดอยู่ที่นี่50 ชั่วโมง ขอโทษทีนะเพื่อน
ไม่ต้องคิดมากแล้วนะ แค่พวกเราทุกคนใช้ช่วงเวลาที่เหลือลงไปให้ถึงข้างล่างให้ได้ก็พอแล้ว
นั่นนะสิ ไม่ได้แปลว่าเราต้องตกรอบสักหน่อยนี่นะ ไม่ต้องห่วงหรอก
เอาเหอะถ้าไม่มีลุงคนไหนเป็นตัวถ่วงเราก็ไม่ตกรอบหรอกนะ
เฮ้ย รู้แล้วนะ
เหลือเวลาอีก9ชั่วโมง39นาทีรีบไปกันเถอะ
ตอน3 คน 5 คน เป็นคำตอบสุดท้าย
โอ้ยอดเลยพี่ใหญ่ ในที่สุดเราก็ผ่านหอทริกทาวเวอร์แล้ว
มันก็แน่อยู่แล้ว พวกเราจะตกตั้งแต่รอบสามได้ยังไงกันเล่า ป่านนี้พอจะหอบสังขารก็ลงมาเหรอสามพี่น้องยาโมริ
ฮะฮันโซ
เรียกถูกๆหน่อย พวกเราสามพี่น้องอาโมริต่างหาก
พี่ไอพวกมันมากันเพียบเลย
แค่มาถึงก่อนกำหนดก็พอแล้วล่ะ ขอบอกไว้ก่อน ฉันได้ใช้เวลา 32 ชั่วโมง 25 นาที
32 ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ
งั้นนายก็มาถึงเป็นคนแรกอย่างนั้นสิ ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ดันมีคนมาถึงก่อนหน้าฉันซะแล้ว ฮิซุกะ
มองนั่นน่ะเหรอ
ไอ้หนูคนนั้นเราได้อุตส่าห์สนใจมันเป็นพิเศษ สงสัยงานนี้เราจะตาถั่วไปหน่อย
โอ้ แบบนี้ก็หนุกดีเหมือนกันนะ
ว้ายไอ้บ้าเอ้ยใครตัดเรื่องมาทางนี้ดูสิทางวิบากเป็นบ้าเลย
รีบไปไม่ใช่เหรอ
อะไรนี่แกนะแกเฮ้ยว้าย ดูสิ ทางแต่ละด่าน มีอะไร
<laughs>
แย่จังเมื่อไหร่จะถึงทางออกสักทีนะเนี่ย
ตอนนี้เราลงมาถึงชั้นไหนแล้วเนี่ยฮะ
ถ้าเราวิ่งลงจริงๆมันก็ดีอยู่หรอกนะ
หมายความว่ายังไงอะฮะ
อย่างที่บอกนะมันอาจจะเป็นกลลวงที่จริงเราอาจจะปีนขึ้นมาก็ได้อะ มันก็เหมือนกับพวกเรากำลังวิ่งกลับหลังยังไงเล่า
อ๋อ แกนะแก
เหลืออีก1 ชั่วโมงเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง
พวกเรารีบไปกันเถอะ
จะเปิดประตูนี้หรือไม่เปิดอะ
ก็ต้องเปิดอยู่แล้วถามได้ นี่ ฉันชักจะเหลืออดแล้ว ฉันน่ะเอือมกับการถ่วงความเจริญของแกเต็มทนแล้วนะทอมป้าฮะรู้ไหม
เดี๋ยวก่อนสิเมื่อกี้น่ะฉันกดวงกลม
ไม่ต้องมาโกหกถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
ไม่ใช่หรอก เลโอลิโอขอโทษนะเมื่อกี้นี่ฉันกดพลาดไปโดนปุ่มกากบาทเองอะ
อ๋อ งั้นเหรอ งั้นก็แล้วไป
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
แล้วทำไมนายไม่ขอโทษฉันล่ะ ทำแบบนี้ฉันรับไม่ได้นะ
ก็เพราะว่าแกน่ะอยากทำตัวไม่น่าไว้วางใจตั้งแต่แรกอะสิ ฉันไม่จำเป็นต้องขอโทษแกหรอก
พูดแบบนี้ก็เหมือนกับว่ามีฉันเป็นคนเดียวที่เป็นตัวถ่วงอย่างนั้นใช่ไหม แล้ว มันเพราะใครอ่ะที่ทำให้ทุกคนต้องเสียเวลาตั้ง50 ชั่วโมงอ่ะ คนที่ทำผิดอย่างฉกาจฉกรรจ์ก็คือแกนั่นแหละ
พอนะ
ว่าไงนะฮะ
เลโอริโอ
เอ้ย ฉันก็แค่พูดความจริงเท่านั้นไม่ใช่เหรอ
ที่แกพูดมันก็ถูกแต่ว่าฉันเหลืออดเต็มทีแล้ว
พอทีเถอะทั้งสองคนน่ะ ตอนนี้เราควรจะนึกถึงหนทางต่อไปข้างหน้าจะดีกว่านะ
ก่อน
ก่อนพูดถูกแล้วนะ รู้สึกว่าเราจะใกล้ทางออกแล้วล่ะ
ในที่สุดทุกคนก็เข้าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วสินะ
<laughs> ที่นี่อีก1 ชั่วโมงที่เหลือก็จะได้สนุกกันเต็มที่ ผู้เข้าสอบจงฟังนี่คือจุดแยกสุดท้ายของเส้นทางร่วมใจ เส้นทางร่วมใจที่แสนลำบาก ถ้าไปกัน5 คนจะต้องไปเส้นทางที่ยาวและยากลำบากถ้าไปกันแค่3 คนจะได้ไปทางสั้นและง่ายดายจะเลือกไปทางไหน ถ้าเลือกทางไกลและยากลำบากกดวงกลมเลือกทางสั้นและง่ายดายให้กดกากบาท กรณีที่เลือกกากบาทก็จะต้องมี2 คนไปใส่กุญแจมือไว้ที่ข้างฝาซะก่อนประตูถึงจะเปิดออกให้ และ2 คนนั้นจะต้องโดนตรึงอยู่ที่นี่จนกว่าจะหมดเวลาการแข่งขัน และที่สำคัญเส้นทางวงกลมนั้นไม่ว่าจะรีบแค่ไหนก็จะต้องใช้เวลาถึง45 ชั่วโมง
หอ
ส่วนทางกากบาทใช้เวลาแค่3 นาทีก็ถึงเส้นชัยเอาวงกลมหรือกากบาทจะตัดสินกันด้วยเสียงข้างมาก ทุกคนเฝ้าอุตส่าห์บากบั่นมาด้วยกันถึงนี่ ถ้าจะเกิดความผูกพันฉันมิตรก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าถ้าหากเลือกวงกลมผลออกมาเป็นยังไงยังมองไม่เห็นทางออก เอาจะเลือกทางไหน
และแล้วมันก็มาถึง
เลโอริโอ
เอาละฉันขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันจะเลือกเส้นทางกากบาท และฉัน ก็ไม่คิดจะค้างตึงอยู่ที่นี่ด้วย ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ฉันก็จะขอเป็น1 ใน 3ที่ผ่านเข้ารอบ ผู้คุมสอบก็ช่างรู้ดีจริงๆนะ เตรียมอาวุธโบราณทั้งเก่าใหม่ไว้พร้อมสับเลย มันต้องการให้เราน่ะสู้กัน ให้เหลือเพียงแค่3 คนเท่านั้น
แต่ว่าฉันจะกดวงกลม เพราะยังไงเราก็อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว ฉันก็อยากให้ผ่านทั้ง5 คน
ฮะ
ไม่ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย ยังไงฉันก็อยากจะลองเสี่ยงดู
เฮ้ยเฮ้ยแต่เราเหลือเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเลือกทางสั้นอยู่แล้ว เหลือแค่ว่าทำยังไงจะให้เหลือแค่สาม แล้วฉันก็ไม่คิดจะจบเกมนี้ง่ายๆเลยนะ ถ้าไม่มีใครยอมถอนตัว มีทางเดียวก็คือต้องสู้กัน
แต่ว่าคิดว่า
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่แน่ว่าห้องเนี่ยมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้อะ ลองคิดดูให้ดีๆสิ ไอ้ทางสั้นและง่ายได้มันอาจจะโกหกแล้วก็แหกตาเราได้นะเพราะอย่างที่เขาว่ากันว่าคำหวานมันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะ
แกนี่พูดเข้าทีดีนี่
ว่าไงนะ
ฉันน่ะเข้าใจความคิดของแกอย่างแจ่มแจ้ง ถ้าเหลือคนเลือกกากบาทแค่2 คน ทีนี้เหลือคนเดียวก็คือแกที่จะต้องเป็นคนตัดสิน แกไม่อยากจะตกที่นั่งลำบากใช่ไหมล่ะ สงสัยว่าฉันจะพูดแทงใจดำแกละสิ
งั้น แล้วอีกคนหนึ่งจะเป็นใครกันล่ะหืม
ใคร
ก็จริงอยู่หากสู้กันฉันว่าไม่มีทางชนะอยู่แล้ว คนที่ติดอยู่ที่นี่ก็ต้องเป็นฉัน แล้วไอ้คนหนึ่งจะเป็นใครล่ะ กอนเหรอ หรือคุราปิก้าหรือว่าคิรัว ก็จริงอยู่กอนกับคุราปิก้าเป็นเพื่อนซี้กันมาตั้งแต่ก่อนสอบตั้งแต่รอบแรกคนที่นอกเหนือจากนั้นก็คิรัวเหรอแต่ว่าจะทำได้อย่างใจคิดแน่เหรอเพราะยังไงหมอนั่นก็เป็นคนของตระกูล
แกนี่มันปากดีจริงๆงั้นขอเล่นงานให้ปากแตกพูดไม่ได้สักทีดีไหม
พอทีเถอะนะ
ก่อนแกมาปกป้องไอ้คนพันนี้ทำไมเนี่ยฮะ
ยังไงซะฉันก็อยากให้ทุกคนผ่านเข้ารอบนะ ฉันไม่อยากให้ใครต้องตกรอบแม้แต่คนเดียว
ยังไม่เลิกพูดแบบนี้อีกเหรอ แล้วมันมีวิธีอื่นหรือยังไงกันเหรอ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันคิดหาทางออกสิ
คุราปิก้านายว่าไงฮะ
ฉันจะเลือกวงกลม ก่อนพูดถูกแล้วยังไงเราก็ต้องมีวิธีอื่นสินะ
อ๋อ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันกับพี่รัวเลือกกากบาท ก่อนกับคุราปิก้าเธอเลือกวงกลม2-3คะแนนเสียงเลือกวงกลมงั้นเหรอ
เดี๋ยวฟังฉันก่อนนะฉัน จะขออยู่ที่นี่เองอ่ะ
ฮะ
งั้นฉันขอเลือกกากบาทก็แล้วกัน ทีนี้ก็จะได้เลือกเส้นทางสั้นและง่ายไงเล่า
ทันเวลาจนได้
ทันแต่ตาย
ก็เรียกว่าถึงเส้นตายไง
มันตายแล้วนี่
งี่เง่าสิ้นดี ผ่านเข้ารอบแรกแต่ตายซะก่อนสู้เก็บชีวิตไว้สอบปีหน้าดีกว่า
นี่ แกมีแผนอะไรกันแน่เนี่ย ตอนแรกก็ทำปากดีบอกว่าจะเลือกวงกลม แล้วทำไมถึงได้หักหลังกันซะล่ะ
ฉันไม่ได้หักหลังใครทางนั้นน่ะ ฉันก็แค่เลือกด้วยความบริสุทธิ์ใจของฉัน
อะไรนะ
เวลาที่เหลืออยู่เราเลือกวงกลมไม่ได้แน่ แต่ว่าถ้าเลือกกากบาทยังไงฉันก็ต้องถูกทิ้งให้อยู่ยงที่นี่แน่สรุปว่าไม่ว่าเลือกทางไหนฉันก็หมดสิทธิ์ที่จะได้เป็นฮันเตอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ฉันไม่อยากจะหาเรื่องเจ็บตัวหรอกนะฉันขอถอนตัว อยู่คอยแกล้งเด็กใหม่ปีหน้าดีกว่านะ
นิสัยชอบแกล้ง
เอาละไปเจอกันปีหน้าแล้วกัน
ใครจะเจอแก
เอาไงดีก่อนฮะ
เหลือเวลาอีกแค่45 นาที ยังไงก็ต้องเลือกกากบาท
ไม่ได้หรอก
ฮะ นี่นายป่านนี้แล้วยังจะดื้อด้านอีก
ยังไงมันก็ต้องมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้สินะมันต้องมีแน่ละ
เฮ้ย ก่อน แกว่ามันยังมีวิธีไหนอีกเล่ายังไงก็ต้องเลือกกากบาทนะ
ไม่ได้มันต้องมีวิธีอื่น ฉันไม่อยากมาเสียเพื่อนที่นี่นะ
ไอ้บ้าเอ้ยลืมไปแล้วหรือไง เรื่องที่เมืองนิทากุนั่นไงตอนนี้เป็นเวลาที่นายต้องเลือกแล้ว
ไม่ใช่แล้วโจทย์เนี่ยมันยังไม่ถึงกับบทหนทางหรอกนะถ้าเราคิดให้ดีมันต้องมีทางออกสิ
เฮ้ยเฮ้ยพวกนายทำบ้าอะไรกันนะฮะ
ฮะเริ่มแล้วสินะทีนี้มันก็ต้องต่อสู้กันให้ถึงตายไปข้างหนึ่ง ส่วนฉันอยู่เฉยๆแบบนี้สบายกว่ากันเยอะเลย
นี่พอสักทีได้ไหมพวกนายสองคนสถานการณ์แบบเนี้ยมีแต่จะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ อีกอย่างนี่คือเส้นทางร่วมใจ ถ้าไม่ร่วมใจกันก็ต้องหาข้อสรุปให้ได้
แปลว่า
แน่นอนฉันก็อยากหาข้อสรุปเหมือนกันถ้าจำเป็นต้องสู้ฉันก็ต้องสู้ แต่ว่า จะรอให้เพื่อนแตกคอกันแล้วก็หวังจะชุบมือเปิบมันไม่ได้ผลหรอกนะ สรุปว่าใช้แผนอ่อยเหยื่อแบบนี้ไม่สำเร็จหรอก และอย่างน้อยๆก็มีฉันนี่แหละที่ยอมไม่ได้
นี่นายพูดอะไรของนายนะคุราปิก้า
<laughs> แผนแตกแล้วรู้ไหมลุง ก็ตีบทไม่แตกเอาซะเลยนี่นะ
หมายความว่ายังไงอะ
กุญแจมือนั่นน่ะมันไม่ได้ล็อกซะหน่อย
นี่แกเอาอีกแล้วเหรอ
มันแกล้งทำเป็นใส่กุญแจมือยั่วพวกเราสู้กันแล้วก็ชุบมือเปิดผ่านเข้ารอบยังไงล่ะ
แหมมันเจ้าเล่ห์จริงๆ
ความคิดแบบนั้นน่ะ เลิกคิดสักทีเถอะนะ
นี่ถ้าอย่างนั้นฮะ มา
ได้แล้ว
เอาไงเอากันเลย
น้องกล้าดีนักใช่ไหมงั้นเจอกันหน่อยสิอยากเจอมานานแล้ว
ยา ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยะยะ
เฮ้ย เอา ฝีมือไม่เลวเหมือนกันนี่นักเรียนสอบตก5 ปี
ตามสถิติเขาบอกว่า35 ปี เอาเลย
เอาให้เลือดอาบไปเลย
ใช่ฆ่ามันเลย <laughs> ฆ่าไปเลือดสาดไปเลยอ่ะ <laughs> ยังไง
เอาเลย
นายสองคนพอทีเถอะนี่มันไม่ใช่เวลานะ
โทษทีนะคุราปิก้าฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วฉันจะทิ้งมันไว้ที่นี่แล้ว
พอทีเถอะทอมป้า
ไม่มีทางฉันอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วใครจะยอมแพ้ง่ายๆเล่าผ่านจากตรงนี้ไปฉันจะได้ดูเด็กใหม่อย่างพวกแกต้องเจ็บปวดรวดร้าวใจเพราะต้องสอบตกให้หนำใจไปเลยไงและเพื่อการนี้ ไม่ว่าจะยังไงฉันก็จะต้องผ่านเข้ารอบไปให้ได้
ฝันไปเถอะ
อย่า
ไอ้
เฮ้ย
ยา
ก่อน
ถอยเวลาก่อนไม่งั้นก็จะโดนไปอีกคนนึง
ไม่ว่าใครก็อยากสอบผ่านกันทั้งนั้นน่ะ เพราะงั้นเรามาร่วมมือกันดีกว่านะ
เงียบเถอะนะฉันเบื่อฟังคำพูดเพ้อเจ้อของเด็กๆอย่างแกแล้ว
ตอนเนี้ยฉันได้วิธีที่เราจะสอบผ่านทั้ง5แล้วนะ
<laughs> แกน่ะหลอกฉันไม่สำเร็จหรอกเจ้าหนู
ถ้าคุณทอมป้าก็อยากจะสอบผ่านเชื่อใจผมเถอะ ยังไงซะ เราต้องผ่านไปได้แน่
เย้ ตกลงว่า เราจะสอบผ่านจริงๆนะ
อืม
เหลือเวลาอีกแค่40 นาทีเอง
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ก็
ฮะ
นี่ไง
ฮะ
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อนี่
เร็วดิโอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้ขวานเนี่ยทำแบบที่กรทำสิ
อ๋อฮะ
เราจะหาทางออกด้วยตัวของเราเอง
โอ้ยพวกบ้า
มันผิดกฎนะครับท่านพัสดีรีบไปห้ามมันดิครับเร็ว
จริงด้วยครับรีบเลยครับท่านครับ
ต้องล็อก
ฮะ
น่าสนใจ เจ้าพวกนี้น่าสนใจจริงๆมันคิดวิธีนี้ออกมาได้ยังไงกันนะ
อ้าวท่านพัสดี
อ้าว
<laughs>
โธ่ท่าน
ตอนนี้เหลืออีก15 นาที
ชัยโย สำเร็จแล้วครับคุณทอปป้า
ชัยโยสำเร็จแล้ว
ยังละเรายังดีใจไม่ได้หรอกนะ
อ่ะ
เอ๊ะฮะ
เราเหลือเวลาอีก3 นาที
จริงด้วยนะเขาบอกว่าทางสั้นจะไปถึงเส้นชัยได้ภายใน3 นาทียังไง
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปไม่ทันเวลาแล้วสิ นี่ก่อน เพราะแกบอกว่าทันแน่ฉันถึงได้กดวงกลมมา
พอที่ท่านนะ ถ้าเรารีบไปเราอาจไปทันก็ได้
เลิกหวังลมแรงสักทีนะ โอ้ไม่ทันแล้วมาที่สุดเลยอุตส่าห์มาถึงนี่ ดันต้องมาตกรอบอยู่ที่นี่อีกเหรอ
เหลือเวลาอีก1 นาที
ยอดไปเลยนายนี่ไอเดียแจ๋วมากก่อน
ก็ตรงนี้มันเป็นทางลาดนี่นะ ฉันก็เลยคิดว่าทำแบบนี้เราน่าจะลงมาทันเวลา
แต่ว่าต้องคอยระวังให้มันสมดุลนะ
ซ้าย
นายรู้เส้นทางดีจริงๆ
หาที่เกาะปลาวาฬตอนกลางคืนมันมืดกว่านี้อีกนะ
เหลือเวลาอีก30 วินาที
เอาละ ไปกันเลย
เยอะน้ำลายฉันโว้ย
เฮ้ย
เออ
แล้วก็พังจนได้ หมดเวลา
พวกเขาเลือกทางยาวและลำบาก และก็พังผนังเพื่อให้มาทันเวลา ถ้าหากโผล่ไปทางสั้นและง่ายได้ ก็จะผ่านเข้ารอบ5คนได้อย่างแน่นอน
แต่ท่านพัสดีแบบนี้อนุโลมได้เลยครับ
จริงด้วยครับพวกมันพังกำแพงนะครับ
สิ่งที่เจ้าหนูคนนั้นทำพังไม่ใช่กำแพงธรรมดาหรอกนะ
หา
แต่เป็นกำแพงแห่งปฏิภาณไหวพริบยังไงล่ะ เจ้าหมอเนี่ยมันไม่เบาจริงๆ
มาได้ยัง นอนมากันเลยนะ
มีพระนำนะ
ไม่ใช่
ให้ตายสิสะบักสะบอมไปตามกันเลย มือไม้เปิดเปิงหมด
ก็เกือบหวุดหวิดจะไม่ทันอยู่แล้วเห็นไหม
แต่ว่าดีแล้วนะที่นายไหวทัน
พอเห็นคุณทอมป้าพังพื้นหินก็เลยนึกขึ้นได้ เลยคิดว่าถ้าเราใช้ขวานนะก็อาจจะพังผนังได้นะ
เฮ้ยก่อนเพราะนายแท้ๆเลยสเก็ตบอร์ดฉันพังหมดแล้ว
ฮะ
แล้วนายจะชดใช้ยังไง
ขอโทษนะคิรัว
ไม่ได้หรอกฉันไม่ยกโทษให้นายง่ายๆหรอกนะ
กับสองทางเลือกที่ถูกบีบบังคับให้เลือกแต่ว่านายยังเฉย และยังสามารถนึกไอเดียเฉียบขาดออกมาได้ ก่อน ตรงนี้แหละนะ ที่ฉันว่านายสุดยอด
ทุกๆคน ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะที่สอบผ่านรอบนี้ได้ฉันริปโป้ฮันเตอร์แบล็คลิสต์ กรรมการคุมสอบรอบที่3
อะไรอะ
เอาละก่อนอื่นอยากจะให้ทุกคนขึ้นเครื่องบินลำนี้ไป
ว้าว
มาถึงก็จะไปสนามสอบต่อเลยเหรอเนี่ยฮะ
ก็ดีแล้วนี่นะได้นั่งเครื่องบินด้วยนะ
นายว่าก็ดีแล้วงั้นเหรอ
คุณริปเปอร์ฮะ ลาก่อนนะครับ
ลาก่อนงั้นเหรอ มันยังเร็วไปละมั้ง
เรามาถึงเกาะเกาะลึกนะครับที่นี่เราได้เจอคุณตาคุณยายใจดีด้วยฮะ อย่าลืมติดตามชม Hunter Hunter ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับรับรองสนุกสนานตื่นเต้นเหมือนเดิม
聞いたのね、大地にそよぐ風の声。
遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。